บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ มาบ้านเพื่อนค่ะ มาบ้านเพื่อน มีแต่บ้านสวยๆนะคะ ถนนเส้นนี้ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมคะ มีแต่บ้านสวยๆ ดูถนนสวยมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่หมู่บ้านที่เราเคยอยู่มาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ หมู่บ้านสวยมาก อยู่ข้างทางก็ เป็นหมู่บ้านที่ ที่เงียบนะคะ เป็นหมู่บ้านที่เงียบมาก เห็นไหมคะ หมู่บ้านนี้ก็ น่ารัก เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวนี้ต้องให้น้ำต้นไม้แล้วนะคะ เพราะว่า ฝนไม่ตก เห็นไหมคะ นี่ หมู่บ้านนี้เราอยู่แล้วก็จะ เวลาไปโรงเรียนเนี้ยเราต้อง นั่งรถบัสไปนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ดูความงามของถนนนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถนนนี้ยาวจากนู่นไปจุดนู่น ประมาณ เจ็ด ถึงแปดกิโลนะคะ ยาวตรงไป แล้วก็ ยาวตรงไป นี่นะคะ นี่ บรรยากาศ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ทั้งจักรยานทั้งคนเขาก็จะ คือตรงนี้ไม่ต้องโดน โอ้ย ไม่ต้องโดน <laughs> โดนแดดแล้วก็คือ ถ้าเดินเนี่ยแต่ก็ต้นไม้เนี่ยทั้งสองข้างฝั่งเนี่ย อ่าให้เลยนะคะ นี่ เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ ถนนนี่ยาวไปสุดนู่นเลยนะคะ ถนนนี่ยาวมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยาวไปถึงนู่น คือเดินไม่ถึงค่ะ เดินไม่ถึง ต้องนั่งรถนะคะ ต้องนั่งรถนะคะ นี่ก็เป็น บ้านของเพื่อน บ้านเพื่อนรู้สึกว่าประมาณก็ เนื้อที่ก็ประมาณสัก ยาวไปข้างหลังประมาณ สิบไร่นะคะ สิบไร่ได้นะคะ ข้างหลังปลูกบ้านได้อีกเจ็ดแปดหลังของเพื่อนบ้านเพื่อน แต่บรรยากาศ ร่มรื่น น่าเที่ยวนะคะ น่าเที่ยว ยิ่งถ้าเป็นหน้าหน้าร้อนยิ่งน่าเที่ยวนะคะ นี่ไม่ใช่หน้าร้อนนะคะ ถ้าหน้าร้อนจะสบายกว่านี้ คนจะเยอะ แต่แต่ที่ตรงนี้คือ รถเมล์จะไม่วิ่งผ่านนะคะ แต่ส่วนรถส่วนบุคคลส่วนมาก เพราะว่ามันเป็นที่ บอกยังไงล่ะคะ เป็นหมู่บ้านอีกแบบห่างออกจาก หมู่บ้านที่เราอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะ หมู่บ้านเนี้ย แต่เป็นหมู่บ้านที่ ที่ราคาสูง ที่ต่างประเทศนะคะ อ่า บ้านไม่เท่าไหร่นะคะ ที่ ถ้าที่เยอะ ราคาก็สูงนะคะ ที่ต่างประเทศ ไอ้เรื่องบ้านไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ที่ดิน จะแพง ที่ต่างประเทศค่ะ ยิ่งที่ดินเยอะปลูกบ้านอย่างเงี้ย ตะกี้ซอยที่ออกมาตะกี้น่ะ เป็น หนึ่งจุดสอง million ยูโรนะคะเพื่อนๆ เป็นที่แพงมากค่ะ